สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีคนถามผมเข้ามาเนาะว่าใช้ผ้าแบบไหนในการเพ้นท์ดีนะครับ ก็ผ้าต้องบอกก่อนว่าผ้ามีหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคัตตอนร้อย ผ้าบาง ผ้านิ่ม ผ้าสองเนื้อ ผ้าสามเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นกันนะครับ เอาสิ่งที่ผมเคยใช้มาพูดดีกว่านะครับ ส่วนตัวของผมผมใช้แต่เป็นผ้าคัตตอนร้อยนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่ได้ใช้เป็นอ่าแบรนด์ไทยนะครับ ไม่ใช่บูลลี่ไม่ได้อะไรนะครับ คือส่วนตัวผมเล่นเสื้อผ้าวินเทจเนาะนะครับ ต้องเข้าใจก่อน แล้วก็ อ่าเวลาเปิดกระสอบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นอาจจะได้เป็นผ้าพื้นโปรขับอะไรพวกนี้มา หรือว่าเป็นผ้าพวกที่แบบ มาจากต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นผ้าพื้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะอย่างดูตัวอย่างของผมนะครับ ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมก็จะมีค่อนข้างเยอะนะ แล้วผมก็จะเอามายกตัวอย่างแค่สิ่งที่ผมเคยใช้เท่านั้นพอนะครับ อ่ะอย่างตัวนี้ ผมก็ใช้เป็นผ้าแบรนด์โปรขับนะนะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมแบรนด์นี้ นะครับ ก็เป็นผ้าคัตตอนร้อยนะครับ อาจจะผสม อ่าอะไรบ้างอ่ะอาโกดอนอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบรนด์ ยู เอส เอ นะ เป็น make make in ยู เอส เอ นะครับ เนื้อผ้าค่อนข้างดีนะครับ เป็นผ้า เป็นผ้าที่หนามากนะครับ หนาแล้วก็ ยืดหยุ่นดีไหมก็มันก็ไม่ได้ยืดหยุ่นมากนะครับ เป็นผ้าที่เอาง่ายๆคือจับแล้วรู้สึกว่าเป็นผ้าที่มีคุณภาพประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ผมทำก็ทุกตัวที่ผมที่ผมทำผลงานจะเป็นผ้าแบรนด์นี้หมดนะครับ อ่าโปรขับนี่นะครับ ลองเข้าไป search หาดูใน Google ได้นะครับ ค่อนข้างจะดีนะนะครับ ไอ้พวกโปรขับเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะ มีโปรขับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไฮเวย์ heavy heavy heavyweight อะไรพวกนี้ comfort พวกนี้นะครับ comfort ตัวนี้ก็จะนิ่มขึ้นมาหน่อยแต่เป็นผ้าร้อยเหมือนกัน ให้ความรู้สึกค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ อีกตัวนึงคือที่ผมผมเคยทดสอบไปในคลิปก่อนๆค่อนข้างนานแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกผ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ เป็นผ้าบางเนี่ยครับ นิ่มๆ เป็นผ้าร้อยเหมือนกันแต่ผ้านิ่มๆบางๆนะครับ เหมือนเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมลองเอามาทดสอบเรียบร้อยนะครับ ก็ถามว่าดีไหมก็ดีครับ แต่ว่า ลองคิดดูนะครับ ผ้าผ้ามันบางใช่ไหมครับ น้ำหนักเบาอย่างเงี้ย เวลาเราลงชิ้นงานเราลงเพ้นท์ลงไปเนี่ย ก็ค่อนข้างจะหนักเนาะ เวลาเราลงเป็นรูปภาพมันก็จะหนัก เอาง่ายๆคือมันจะหนักส่วนที่เราทาที่เราเพ้นท์นะครับ ก็ลองคิดดูว่าสมมุติว่าเราทาไปแค่บางส่วนเนาะ มันก็จะหนัก มันก็จะเป็นแผ่นอยู่ตรงนั้นเนาะครับ ให้ความแตกต่างกับพวกนี้นะ พวกผ้าผ้าร้อย พวกผ้าอย่างนี้นะครับ ก็ถามว่าเวลาหนักไหมมันก็หนัก แต่ว่าความรู้สึกอื่นๆมันก็ยังดูหนาพอๆกันเนาะนะครับ ไม่เหมือนกับผ้าบางเงี้ย ทามันก็จะหนาแบบรู้สึกแล้วได้ชัดเลยว่ามันหนามากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไอ้พวกนี้นะครับเนี่ย ผมมีอยู่นะ แต่ผมว่า คือมีเยอะแต่ผมจะเอาแนะนำสิ่งที่แบบผมเคยใช้นะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผ้าแบรนด์ไทยเนาะนะครับ เป็นผ้าแบบผ้าร้อยแบรนด์ไทยทั่วไปตามตลาดนัดตัวละร้อยนะครับ อย่างเงี้ยผมมีค่อนข้างเยอะนะ เป็นผ้าออกมันๆนิดนึง ถามว่าดีไหม ก็ถามว่าดีไหมก็ดีครับผมดีอยู่ครับ ดีใช้ได้นะสำหรับคนที่ไม่อินอะไรอย่างเงี้ย คือใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ส่วนตัวผมเล่นเสื้อผ้าวินเทจบอกไว้ก่อนนะครับ ก็จะชอบแนวที่มันเหมือนเก่าๆสไตล์วินเทจอะไรนิดนึงนะครับ ก็เลยจะเน้นผ้าพวกนี้มากกว่านะครับ พวกนี้ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ อ่า แล้วก็พวกนี้คือเป็นผ้าที่มาจากกระสอบที่ผมเคยเปิดเปิดกระสอบมาเนาะ เป็นนี้เป็นผ้าพื้นซะส่วนใหญ่นะ เกือบหมดนะครับ เป็นผ้าพื้นหมดนะครับ ก็จะมีทั้งผ้าบาง ผ้าเนื้อทราย ผ้าสามเนื้อ อะไรพวกนี้นะครับ ผ้าร้อยก็มีนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นมีผ้าเป็นแบรนด์กีฬาด้วยนะครับ ก็ถามว่าเป็นยังไง ผมไม่เคยใช้นะ แต่ผมคิดว่าไม่เหมาะนะครับเท่าไหร่นะครับสำหรับการทำชิ้นงานพวกนี้นะ แต่คิดว่าสำหรับผมที่ที่เหมาะสุดๆก็คือเป็นผ้าคัตตอนร้อยนะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตามผมนะนะครับ คือผมแนะนำสิ่งที่ผมเคยใช้และคิดว่าดีสำหรับผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เป็นพวกโปรขับนะครับ ผมมีเยอะนะนะครับ โปรขับ เอ้ยไม่เยอะหรอก ใช้ไปเกือบหมดแล้ว แล้วก็เหลืออย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมครับ มันจะมีแบบพวกเนี้ยนะ อ่า เห็นไหม โปรขับเหมือนกันนะครับ ก็เนื้อผ้าดีดีเลยนะครับ คอหนานะครับ คือที่ผมใช้หลักๆก็คือคอมันหนาด้วยนะครับ คอฟิต ตะเข็บคู่ ตะเข็บเดี่ยวยังไงก็ว่าไปนะครับ อ่า วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรู้อะไร สอบถามอะไร ผมจะทิ้งลิงก์ของผมไว้ใต้คลิป สามารถทักเข้ามา inbox เข้ามาสอบถามผมได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ถามไว้นะครับ ผมมีเวลาผมจะทำให้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ